สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku และแก๊งโคนี่โคนี่ในเกม Line Rangers ซีซั่น2นะคะ ก็ที่บอกว่าแก๊งโคนี่โคนี่ก็เพราะว่าเราจะมาเล่นตะลุยด่านกันนะกับโคนี่ทั้ง 5 ตัวนะคะ วันนี้เราจะเล่นในด่าน 186 แล้วนะ ด่าน 186 นะคะ ได้ <laughs> อลิส ที่เคยได้เมื่อแบบนานนม แฟรงกี้ นี่จำได้แล้วนะ กับตัวนี้มันชื่ออะไรนะ มันเหมือนเอลวิสเลยนะ เป็นเจมผมเอลวิสนั่นเอง ไปลุยกันเลยค่ะ 186มีน้องๆถามมานะ เรื่องว่าพี่กูครับเล่นในคอมเนี่ย พี่กูกด zoom in zoom out ยังไงนะคะ ก็ ใช้กด control ค้างไว้นะคะ แล้วก็กดเลื่อน scroll เมาส์ค่ะ control ค้างไว้แล้วเลื่อน scroll เมาส์นะคะ นี่ก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แบบนี้ จะตายอยู่แล้วยังจะทำให้เขาดูอีกนะ <laughs> เฮ้ยหน้าบ้านแล้ว เฮ้ย ไม่โอเคนะ ไม่โอเค โอเค โอเค ตอนนี้เรา พยายามกู้สถานการณ์คืนมานะคะ ก็ไม่รู้จะได้แค่ไหนอะนะ แก๊งโคนี่ก็ กำแกมได้ นี่สู้มาถึงนี่ก็สุดๆแล้วนะ บอกเลย สู้มาไกลถึง 186 เลยนะ แก๊งโคนี่เรา ตอนนี้แหลกมาก ถึงมากที่สุด จะเห็นตัวแบบขาดช่วงเป็นจังหวะจังหวะ คือที่หายแหลกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ตายไปเป็นเบือเลยอะ <laughs> ตรูเนี่ยตายเพียบเลย โคนี่ใช่ไหมเลยที่ตายไป เศร้า สู้มัน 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 โอ้ย มูน Black Moon มาช่วยฮะ เฮ้ย Black Moon มาช่วยนี่น่าจะ น่าจะช่วยให้โจมตีได้แรงขึ้นนี่ เพราะว่า skill นะคะโจมตี ATK บวก 300% นะคะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายนะลูก อย่าเพิ่งตายลูก โอเค โอเค อย่าเพิ่งตายนะ Black Moon นะคะ เกมจะพลิกเพราะ Black Moon ว้า เทพเลย ขอขอบคุณเพื่อนที่ส่ง Black Moon มาให้มากๆนะคะ สุดยอดไปเลย อาจจะชนะเพราะ Black Moon เลยทีเดียว ตอนนี้เราคืบคานมาใกล้ถึงหน้าบ้านมันแล้วค่ะ นำทีมโดย Black Moon นะ กุ๊กกูทำคลิป เย้ย ชนะเฉยเลย <laughs> กำลังจะบอกว่ากุ๊กกูทำคลิปวิธีการ Evo Black Moon ไปแล้วนะคะ ก็ไปหาดูกันนะ แก๊งคนนี้คนนี้ผ่านได้ด้วยอ่ะ แท้จุง 186 นะคะ ก็ผ่านแล้วนะ สำหรับแก๊งคนนี้คนนี้ตะลุยด่านนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับด่าน 187 แล้วกันนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายจ้า